สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อจุดเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ครั้งสำคัญของคุณผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งมนุษย์ทุกคนย่อมมีจุดเปลี่ยนชีวิตด้วยกันทั้งนั้น จะดีจะร้ายเจอแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอ หรือสิ่งดีๆก็รับกลับไป อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จุดเปลี่ยนชีวิตของคุณ จะเป็นเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวมารับฟัง ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ 4 ไม้เท้า Queen of Pentacles Page of Pentacles นะคะ 3 ไม้เท้า Queen of Swords 7 ดาบนะคะ ไพ่ World Death 8 ไม้เท้า แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ เป็นไพ่ Hangman เป็นพลังงานนะของการ สร้างความมั่นคงนะให้กับชีวิตของคุณนะคะ หรือคุณมีเป้าหมายชีวิตเพิ่มขึ้นนะในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้นะคะ การที่คุณอยากจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะอาจจะด้วยนะเพื่อคนที่คุณรักนะคะนะคนในครอบครัวนะหรือคนรักของคุณก็ได้ คนเราอ่ะพอมีความรักนะมันก็เลยอยากจะ มีชีวิตต่อไปหรือมีกำลังใจในการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ มีเป้าหมายใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะก่อนหน้านี้อาจจะใช้ชีวิตแบบไม่มีแบบแผนสักเท่าไหร่นะคะ แต่พอมีคนที่คุณรักนะมีคนในครอบครัว มันก็จะทำให้คุณใช้ชีวิตแบบระมัดระวังตัวมากขึ้นนะอยากจะทำให้คนในครอบครัวมีความสุข อยากสร้างชีวิตสร้างครอบครัวที่ดีกับคนที่คุณรักนะคะ บางทีความรักนี่แหละที่จะ เปลี่ยนคนได้นะหรือเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตครั้งสำคัญที่จะทำให้ชีวิตของคุณอยากสร้างความมั่นคง อยากสร้างความก้าวหน้าในชีวิตนะคะนะคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนดีๆนะคนที่คุณเฝ้ารอคอยมานานนะเป็นเรื่องของความรักที่จะเกิดขึ้นนะกับชาวราศีสิงห์นะคะ หรือถ้าความรักของคนมีคู่ก็เป็นช่วงที่คู่รักดูจะช่วยกันทำมาหากินนะสร้างครอบครัวที่มีความสุขมากๆเลยทีเดียวนะเป็นความรักที่ดูสดใสมีความสุขนะคะหรือเป็นดวงชะตานะที่จะได้รับความเมตตาเอ็นดูได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่นะคะนะจากคนที่มีอำนาจบารมีที่คอยช่วยเหลือเราให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะอาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือเป็นคนในที่ทำงานก็ได้นะหรือมีโอกาสได้ ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นได้ทำงานใหญ่งานสำคัญนะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่จะทำให้คุณ เติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็ได้นะคะมีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยนะที่จะเข้ามา support คุณเข้ามาช่วยเหลือคุณใครที่เป็นพลังบวกให้กับเรานะคอยช่วยเหลือเราผลักดันเราก็ต้องดูแลคนเหล่านั้นให้ดีด้วยนะคะนะก็ทำดีตอบแทนกลับไปบุญกตัญญูนี่แหละที่จะยิ่งทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความสำเร็จแล้วก็เจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะคนในครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะหรือผู้หลักผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ของเรานี่แหละ ที่เราจะต้องมีความกตัญญูนะบุญไหนไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับบุญกตัญญูที่เราทำดีต่อพ่อกับแม่แล้วก็ผู้มีพระคุณทุกท่านนะคะนะก็มีข่าวดีในเรื่องของการทำงานที่จะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวแล้วก็นะที่โดดเด่นอีกหนึ่งเรื่องก็คือจุดเปลี่ยน ในเรื่องของการเงินนะคะก็มีโอกาสที่จะ สร้างเงินสร้างรายได้เพิ่มขึ้นนะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนี่แหละที่จะทำให้มีรายได้เพิ่ม มากยิ่งขึ้นนะคะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าในอดีตนะคุณอาจจะเจอปัญหาการเงินติดขัดมาโดยตลอดมันก็เลยทำให้คุณต้องขยันขึ้นนะทำงานหนักขึ้นมันก็พลอยทำให้ สภาพคล่องทางการเงินดีตามไปด้วยนะคะในเมื่อนะเงินมันไม่พอใช้เราก็ต้องนะทำงานมากขึ้นจากที่ทำงานประจำนะอยู่อย่างเดียวอาจจะต้องหาอะไรทำเพิ่มเติมก็ได้สมัยนี้นะอาชีพเดียวนี่ไม่น่ารอดนะคะนะต้องมีหลายอาชีพมันก็จะนำมาซึ่งรายได้นะหลายทางหลายทิศหลายทางเลยทีเดียวนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินพิเศษเงินโบนัสนะเงินผลตอบแทนเงินประกันนะหรือเป็นเงินที่คุณควรได้นะเงินที่เป็นของคุณก็จะเป็นของคุณอยู่วันยังค่ำหรือได้เงินจากค่านายหน้าก็ได้นะคะนะค่านายหน้าหรือเงินที่เรา ลงทุนลงแรงเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็เริ่มที่จะผลิดอกออกผลกำไรให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจนะแล้วก็มีโชคลาภจากบุตรบริวารจากลูกน้องนะหรือคนที่มีอายุน้อยกว่าที่จะให้โชคให้ลาภกับคุณก็ได้นะคะมีโอกาสที่จะได้เข้าสังคมดีๆสังคมที่พร้อมที่จะให้โอกาสให้ความรู้หรือให้ประสบการณ์ดีๆกับคุณก็ได้นะได้ทำงานกับคนเก่งคนที่มีความสามารถหรือคนที่มีประสบการณ์ล้นเหลือนะที่จะช่วยให้คุณ ให้ความรู้ดีๆกับคุณนะคะนะเรามีปัญหาอะไรก็ไปขอคำปรึกษานะจากคนเหล่านี้ได้หรือเราต้องทำงานแบบเป็นทีมเป็นกลุ่มเพิ่มมากขึ้นงานบางงานเราไม่สามารถทำเพียงลำพังได้อาจจะต้องได้รับความร่วมไม้ร่วมมือนะคะก็จะทำให้การทำงานประสบความสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็นะเป็นพลังงานของการ มุ่งมั่นตั้งใจหรือความเข้มแข็งความกล้าหาญไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะทำงานทำธุรกิจนะทำภารกิจต่างๆไพ่สื่อว่าอยากให้คุณมีความจริงจังมุ่งมั่นนะทำอะไรทำจริงไม่เหยาะแหยะมีเป้าหมายที่ชัดเจนมันก็จะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตที่สำคัญที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะถ้าเราขี้เกียจนะท้อเบื่อนะไม่สู้มันก็คงจะสำเร็จได้ยากสิ่งดีๆมันก็จะไม่เข้ามาอยากได้อะไรนะต้องลงมือทำมันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะอาจจะต้องปาดเหงื่อหน่อยแต่ผลตอบแทนที่ได้รับกลับมาคุ้มค่าอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะเนี่ยชีวิตมันยังคงมีอะไรดีๆเกิดขึ้นมากมายทั้งความก้าวหน้านะความสำเร็จที่มันจะเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันหากคุณกำลังจดจ่อมุ่งมั่นทำอะไรบางอย่างอยู่ด้วยความตั้งใจนะสิ่งนั้นเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางเริ่มที่จะอยู่ตัวแล้วก็จะเกิดเป็นความสำเร็จที่มันเหนือความคาดหมายนะคะสำหรับใครที่ทำอาชีพ เป็นธุรกิจ ที่เกี่ยวกับการเก็งกำไรซื้อมาขายไปหรืองานที่ต้องโคงานกับต่างชาติต่างภาษานะธุรกิจนำเข้าส่งออกต่างๆหรือทำงานกับบริษัทข้ามชาติก็จะประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานบางท่านมีโอกาสได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศนะไปดูงานไปศึกษางานหรือไปเรียนต่อล้วนแล้วดีทั้งนั้นนะคะเอาเป็นว่าการเดินทางของคุณในครั้งนี้มันจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตสำคัญที่จะทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะเป็นประสบการณ์ดีๆเป็นความรู้เป็นทักษะดีๆที่คุณสามารถนำมาต่อยอดในการทำงาน ใน ถิ่นฐานบ้านเกิดหรือในสิ่งที่คุณทำอยู่ให้ประสบความสำเร็จก็ได้นะคะมีการได้จบจากสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันไม่ใช่อะไรที่มันเป็นปัญหาก็จะได้รับการแก้ไขหรืออะไรที่มันติดขัดมันก็จะราบรื่นราบเรียบมากขึ้นนะเหมือนทางมันเริ่มสะดวกขึ้นนะคะจากก่อนหน้านี้นะชีวิตมันอาจจะเจออุปสรรคปัญหาล้มลุกคลุกคลานมันขลุกขละอยู่บ้างแต่ชีวิตมันก็ย่อมเจอบาดแผลนะต้องเจอ บทเรียนชีวิตแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นประสบการณ์ดีๆที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะคะดังนั้นนะเจอปัญหาอะไรก็อย่าท้อนะคะแล้วก็อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปทำอะไรนะเราก็ทำเต็มที่สุดความสามารถได้แค่ไหนแค่นั้นถ้าเรากดดันกับชีวิตมากเกินมันจะไม่มีความสุขเอานะคะนะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ อยากจะให้กลับมาดูแลใส่ใจนะร่างกายหรือสุขภาพจิตใจของเราให้ดีด้วยนะคะบางทีการที่คุณดูแลคนอื่นมากเกินแคร์คนอื่นมากไปโดยที่จะลืมนะดูแลตัวเองมันจะยิ่งทำให้เรา มีความทุกข์เกิดขึ้นภายในใจก็ได้นะคะก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องหันมานะเยียวยาจิตใจดูแล สุขภาพร่างกายของเราให้ดีด้วยนะคะหรือหากคุณอยู่ในสถานการณ์ที่มันคับขันนะสถานการณ์ที่มันแย่ก็ขอให้มีสติมีความอดทนและเชื่อเลยว่าคุณจะก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งนะที่อยากจะสื่อเตือนชาวราศีสิงห์นะคะก็คือนะอย่าเชื่อใครง่ายเกินไปอย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะนะโดยเฉพาะช่วงนี้นะความที่เรา มีความโดดเด่นมีคนรู้จักเรามากขึ้นหรือตัวเรานี่แหละที่จะรู้จักผู้คนมากมายมากยิ่งขึ้นอาจจะต้องระมัดระวังตัวด้วยเพราะอาจจะมีคนมาหวังผลประโยชน์กับเรานะเอาผลงานของเราไปเคลมเป็นผลงานของเขาหรืออาจจะถูกขโมยผลงานก็ได้นะ อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะหรือเราอย่าเพิ่งหลงเชื่ออะไรโดยง่ายโดยที่เรายังไม่ได้หาข้อมูลแบบถี่ถ้วนนะคะ อย่าเปิดเผยความลับของเราให้คนอื่นรู้มากเกินไปโดยเฉพาะความลับในเรื่องของการเงินของเรานะต้องระมัดระวังด้วยนะคะแล้วก็อย่าเชื่อใครง่ายๆก็พยายาม มีสตินะในเรื่องของการทำงานหรือเรื่องของการใช้จ่ายเงินแล้วก็ระวังคนให้ดีๆด้วยนะคะชีวิตของคุณมันก็มีทั้งคนดีนะคนไม่ดีปะปนกันไปมันจะมีเซนส์บางอย่างแหละที่จะบ่งบอกได้ว่าคนไหนคือคนที่โอเค นะคนไหนที่เราควรต้องระมัดระวัง ก็อาจจะด้วยประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาของคุณนั่นแหละ ที่มันจะสอนนะคุณมากมายเลยทีเดียวนะใครที่แบบเจ็บมาเยอะนะคะนะเจอมาเยอะก็จะรู้ดีในเรื่องนี้ ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่อาจจะทำให้คุณระมัดระวังตัวนะในการใช้ชีวิตมากขึ้น อาจจะมีการระแวงคนบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้บอกให้คุณมองโลกในแง่ร้ายเกินไป แต่เราก็ต้องระมัดระวังตัวไว้บ้างนะ อย่างน้อยๆก็สามารถที่จะผ่อนหนักเป็นเบาได้นะคะ ก็เป็นจุดเปลี่ยนนะที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ ซึ่งมันจะเปลี่ยนช่วงไหนนะตอนไหนอย่างไร ก็อยู่ที่ตัวคุณแหละ บางทีมันต้องเปลี่ยนที่ตัวเราก่อนนะคะ สิ่งแวดล้อมมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ มันจะเกิดขึ้นนั้นยังไงก็เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ถ้าเราเริ่มที่จะเปลี่ยนที่ตัวเราก่อนนะคะ เปลี่ยนที่มีความมุ่งมั่นนะ มีความเพียรพยายามตั้งใจพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ปรับเปลี่ยนมุมมองความคิด มีทัศนคติที่ดี มีวิสัยทัศน์นะ มีกำลังใจกับตัวเอง มันก็จะทำให้เราได้เจอจุดเปลี่ยนชีวิตที่ดีเข้ามานะคะนะก็เป็นคำทำนายสำหรับชาวราศีสิงห์สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านนะมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะคะ คิดเงินได้เงินนะคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไป สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะเฮงเฮงปังปังกันทุกคนเลย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ